But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get.
ครับ สวัสดีพบกับช่อง OLEMISSU อีกเช่นเคยครับอ่าสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมมีสิ วันนี้ผมได้รับอ่าได้ได้การได้สั่งซื้ออ่า MacBook นะครับ MacBook ตัวใหม่ในรอบของผมใช้มาก็ตัวเครื่องเก่าเนี่ยใช้ในปี สองพันสิบเอ็ด นะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ ปีนี้ก็เลยซื้อใหม่นะครับ เนื่องจากมันอ่าใช้มานานแล้ว แล้วก็เครื่องมันก็ตามสภาพนะครับ แต่ถามว่ามันยังใช้ได้อยู่แต่ด้วยณปัจจุบันนี้ก็มีซอฟต์แวร์บางตัวมันใช้ไม่ได้ ก็เลยตัดสินใจซื้อ MacBook Pro นะครับ เดี๋ยววันนี้จะมา unbox แกะกล่องนะครับ ซึ่งผมได้เมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จะมา unbox เปิดกล่องให้ดูนะครับ ซึ่งผมก็สั่งจากแอป Apple นะครับ ก็คือจากในเว็บไซต์นะครับ ไม่ได้ไปที่ร้าน ก็เครื่องนี้เห็นว่าส่งมาจากประเทศจีน ประเทศจีนสั่งซื้อมานะครับ ใช้เวลาในการสั่งซื้อน่าจะประมาณประมาณ สิบ วันได้ สิบ วันได้ของนะครับ ตามที่เขาระบุไว้เลยก็ถือว่าเร็วเหมือนกัน ที่จริงเขาบอกว่าจะถึงวันที่ สิบหก สิบเจ็ด แต่นี่ได้ประมาณวันที่ สิบเอ็ด นะ น่าใช่นะ สิบเอ็ด นะ ประมาณวันที่ สิบเอ็ด ได้ของ ก็ถือว่าเร็วตามที่เขาระบุไว้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับว่าในกล่องมีอะไรบ้าง ไปกันเลยโอเคครับ เปิดเข้ามาด้านหลังกล่องก็จะมีบอกชื่อรหัสรุ่นต่างๆ เอ่อ กี่คอ กี่กิกนะครับ แล้วก็ serial number ของเครื่องนี้ผลิตจากประเทศอะไรนะครับ ซึ่งบอกวันนี้เป็นผู้ผลิตจากจีนนะครับ ในการผลิตมานะครับ ก็วันผลิตวันที่ เก้า เดือน สิบ เอ่อ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผม โอเค เราเริ่มแกะกันเลย ก็แกะตรงที่เขาให้แกะตรงนี้นะครับ แกะมาแล้วหนึ่งอัน ก็แกะตรงนี้อีกสองอัน โอเคครับ เราก็จะมาหันกล่องเปิดขึ้นมาภายในครับ โอเค เปิดเรียบร้อยภายในกล่อง อืม ภายในกล่องก็อย่างนี้นะมาเปิดมาแล้วครับ เจอตัวเครื่องครับ นี่คือตัวเครื่องครับผม อืม ตัวเครื่องวางข้างๆก่อน ภายในมีอะไรบ้าง มีสายชาร์จให้ครับ เป็นสายชาร์จสีดำครับผม นี่ก็เป็นคู่มือครับผมน่าจะเป็นคู่มือที่เราเห็นเห็นกันแล้วครับ อืม ประมาณนี้ ไม่ต้องอะไรดูอะไรมาก แล้วก็หัวชาร์จครับผม แกะเลย ชาร์จก็เนี่ยหัวชาร์จ หัวชาร์จเป็นแบบกี่เก้าสิบ แล้วก็เออเมื่อกี้แกะเลย แกะเลยก็ได้ แกะ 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 สายชาร์จให้เป็นสีดำครับ ยาว ค่อนข้างยาว ยาวเลยนะครับ โอเค เอาตรงนี้ก็ภายในกล่องมีอะไรไหม มีอะไรไหม หมดแล้ว ในกล่องไม่มีแล้ว มีแค่นี้ มีแค่นี้อ๋อโอเคโอเคงั้นเราก็เก็บแต่เห็นสติกเกอร์ขอดูสติกเกอร์ก่อนสติกเกอร์ไหนสติกเกอร์เห็นไหมสติกเกอร์สติกเกอร์สติกเกอร์ไหนสติกเกอร์อยากได้แค่สติกเกอร์อ่านี่ไงสติกเกอร์โอเคจะเอาสติกเกอร์ไปไปติดนะไปติดไม่ต้องการดูอะไรเลยดูแค่สติกเกอร์ เครื่อง มาดูที่ตัวเครื่องครับผม อ่าดูตัวเครื่องครับตัวเครื่องเขาก็ แกะ อ่ะรอยวะมีรอยเออวะ โอ้ อืมดูสภาพก่อนครับมีรอยโอ้ยรอยรอยมือเราเองอืม อ่า มีรอยอะไรเนี่ยไม่รู้อ่ะเดี๋ยวลองเช็ดก่อนนะเช็คสภาพก่อนนะครับ โอเคเปิดตัวเครื่องครับผมครับ อ่าเปิดมาก็มีเสียงเลยครับผม อ่าอืม อืม ก็ประมาณนี้แล้วกันครับนี่ผมซื้อ Mac ก็ประมาณอืมนี่มีรอยอะไรเนี่ย อืม โอเคก็จบการ unbox เพียงเท่านี้นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมได้เครื่องมาแล้วหมดหรอหนึ่งสองสามเดี๋ยวผมขอใช้ไปสักประมาณระยะหนึ่งเดี๋ยวมารีวิวต่อว่าเครื่อง MacBook ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคครับบ๊ายบาย
Car top then with car drop long long time then with long then my car top then with car drop long long time time with long then car top then with car then time feel the long time then with long then my car top then with car then time long time time with long then then moving away to the sea for a getaway. Car top down and we're driving just to feel young. Moving away to the sea.